อ่ะน้องกราฟวางไว้ที่ถังขยะลงด้านนี้ค่ะ ตรงพัดลมลูกน้องกราฟเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลย อ่ะวางลง อ่ะเด็กนั่งให้เรียบร้อยค่ะ กอดอกชึบ เอามือวางไว้ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างใส่แรงใส่แรงจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ อ่ะกอดอกชึบ และไม่คุย อ่ะเด็กๆ ลุกขึ้นค่ะ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีไหว้สวยๆลูก สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่นอนลงค่ะ เด็กคะเอาใหม่ เด็กๆไม่นอนลงกับพื้นนะคะ เอาใหม่ เริ่มใหม่เต้นพร้อมกัน สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 อ่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ประจำที่ลงมา อ่ามาประจำที่ ประจำที่ก่อนนะคะเด็กๆ น้องกราฟครับเชิญครับด้านหน้า นั่งขัดสมาธิมีเสียงใครเอ่ย นั่งขัดสมาธิค่ะ อ่ะเราได้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแล้ว ไหนใครอยากไปเดินสำรวจโรงเรียนแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้งบ้างยกมือค่ะ เอามือลง กอดอกชึบ และไม่คุย สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเจอกันวันอะไรคะ
วันพุธ
วันพุธสีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
วันพุธสีอะไร
เขียว
ภาษาอังกฤษ
Green.
วันที่ 20 อะไรคะ
25
25 เดือน
มิถุนาย
มิถุนายน
น
2568 เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรคะ โรงเรียนแสนรักพูดพร้อมกันค่ะ โรงเรียนแสนรัก โรงเรียนของเรามีห้องสะอะไรคะ ห้องสมุด อันนี้ห้องน้ำห้องปัสสาวะ
ห้องปัสสาวะ
อุจจาระก็คือห้องน้ำ เรียกคำสุภาพว่าห้องสุขา ห้องน้ำ พูดคำศัพท์ค่ะ ห้องน้ำ ห้องสุขา ชายหญิง
ชายหญิง
เนี่ย อย่าดื้อได้ไหมคะ หนูสนิทกันน่ะ หนูนั่งด้วยกันแล้วหนูยุกยิกน่ะ ขยับมานี่ ยุกยิก มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ หนูนั่งตรงนี้ หนูนั่งกับแฟนขยับไป เอากราฟมานั่งตรงนี้ พยายามนั่งห่างๆกันค่ะ หนูสนิทกันแล้วหนูยุกยิกมากเลยค่ะ เหมือนหนอนเลยทำอย่างเงี้ยเหมือนหนอนไหมคะ เรียบร้อยไหม ถ้าเกิดครูมิ้นยืนเฉยๆแล้วครูมิ้นทำอย่างนี้เรียบร้อยไหมคะ ตลกไหมลูก
ตลก
แล้วถ้าเกิดครูมิ้นยืนอย่างนี้ล่ะคะ
ไม่
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเด็กๆนั่งให้เหมือนครูมิ้นเก็บมือชึบ เราเรียนหน่วยโรงเรียนแสนรักพูดพร้อมกันค่ะ
โรงเรียนแสนรัก
มีห้องสมุด
ห้องสมุด
ห้องสุขา
ห้องสุขา
ชายและหญิง
ชายและหญิง
โรงอาหาร
โรงอาหาร
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น
แล้วเราก็มีห้องเรามีทั้งเด็กผู้อะไรคะชายและเด็กผู้หญิง แล้วมีใครคะถือไม้ได้ครูชื่ออะไรคะ
ครู
น่ารักจังเลย แล้วก็มีผู้อำนวยการ แล้วก็มีคุณครูใหญ่ด้านหลังทำยังไงคะครูใหญ่มาหาเราค่ะ มาเยี่ยมเราเราต้องทำไงคะ
สวัสดีค่ะ
กลับหลังหันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูใหญ่มาหาเรานะคะ
ผู้จัดการที่เราไปดูที่บอกนะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวครูมิ้นจะพาไปดูผู้จัดการนะคะ
ผู้จัดการนะคะผู้อำนวยการ
แล้วก็จะมีภารโรง ภารโรงของเราก็จะเป็นพี่ๆทหารนะคะ2คนเคยเห็นไหมคะ
เคยเห็น
เดี๋ยวครูมิ้นจะพาไปทักทายพี่ๆทหาร2คนนะคะ และแม่ครัวเราเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็นเมื่อกี้เห็นพี่ทหารกวาดบ้านอยู่ข้างนอก
ชื่อว่าอะไรเอ่ย โอ้พี่ทหารกวาดพื้นข้างนอก แล้วแม่ครัวชื่อว่าอะไรคะ รู้จักยัง
ทำอาหาร
แม่ครัวเขาทำหน้าที่อะไรลูก
ทำอาหาร
ทำอาหารชื่อว่าป้าดม
ป้าดง
เดี๋ยวครูมิ้นจะพาไปสำรวจ สองคู่นี้หันมา นั่งแยกกันแล้วหันมาเห็นไหมครูใหญ่อยู่หันมาหาครูมิ้นเดี๋ยวไม่ได้ไปเดินเล่นนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นโอเคไหมคะพัตเตอร์
โอเค
โอเคไหม
โอเค
สัญญาก่อนว่าไม่ดื้อ นิ้วก้อยมา สัญญาไปเดินเล่นกันไหมคะไปเปล่าเดี๋ยวครูมิ้นพาไปเดินเล่น และเล่นสนามเด็กเล่นด้วย
เย้เดี๋ยวก็เล่นสไลเดอร์
อ่ะไม่ดื้อนะ ฟังครูมิ้นก่อนนะลูก อ่ะอันนี้หน่วยโรงเรียนแสนรัก หน่วยโรงเรียนแสนรักแล้วครูมิ้นก็มีบัตรภาพ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกิจกรรมเกมการศึกษากันตอนบ่ายแล้วกัน ก็จะเป็นบัตรภาพอันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องน้
ห้องน้ำชายหญิง ก็จะของผู้ชายจะเป็นสีอะไรลูก
ำ
ฟ้าของผู้หญิงจะเป็นสีชมพู อันนี้ห้องพยาบาล
ไป
อันนี้บัตรคำศัพท์ลูก แต่ครูมิ้นมีภาพจริงด้วย อันนี้รูปโรงอะไรคะ
โรงเรียน
โรงเรียน อันนี้สนามเด็กเล่น ส่วนอันนี้เป็นบัตรคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวให้เล่นจับคู่บัตรภาพกับคำศัพท์ แล้วอันนี้ครูมิ้นมีด้วยค่ะ ชึบ รูปจริง อันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องเรียน
ห้องเรียนของเรา อันนี้หน้าชั้นอะไรคะ เขาเรียกว่าหน้าชั้นอะไรคะตรงนี้
ห้องชั้นเรียน
โอ้เก่งจังเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกบริเวณนี้เขาเรียกว่าหน้าชั้นเรียน แล้วส่วนด้านหลังนะคะ เขาเรียกว่าห้องอะไรคะ
ห้องเรียน
ห้องเรียน อันนี้จะมีรอยเส้นปะให้เด็กๆเขียน เดี๋ยวกลับมาเขียน อันนี้จำได้ไหมเอ่ยว่าห้องอะไร ห้องอะไรที่เราไปยืมนะ อุ้ยเก่งจังเลย ห้องอะไรคะ
ห้องสมุด
ห้องสมุดโรงเรียน อันนี้ห้องอะไรคะ ห้องที่เราไปเล่นของเล่นกันน่ะ
ห้องสมุด
ห้องศูนย์เก่งมากค่ะ ศูนย์การศึกษานะคะ อันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำ
โอ้ ห้องน้ำของเรา ฝั่งนี้จะเป็นเด็กผู้หญิง อันนี้ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายสีเหลืองๆเนาะ
เหลืองฝั่งนี้
ผู้หญิงสีฟ้าๆ อันนี้อ่างล้างอะไรคะ อ่างล้างมือของโรงเรียนเรา และนี่คือโรงอะไรคะ
โรงอาหาร
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ อันนี้โรงอาหาร ส่วนนี้อ่างอะไรคะ
อันนี้ที่ล้างมือ
ที่ล้างมือ อันนี้
ที่เก็บรองเท้า
ที่เก็บรองเท้าด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
ชั้นวางรองเท้า และตรงนี้คืออะไรคะ ห้องอะไรคะ
ห้องอาหาร
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ อันนี้คือห้องเตรียมอาหารนะคะ ที่แม่ครัวของเราอยู่ เดี๋ยวครูมิ้นจะพาไปเดินเล่นดีไหมคะ
ดีครับ
เอ้ย เราจะไปตลอนทัวร์รอบโรงเรียนกัน อันนี้คืออะไรคะ หิ้งอะไรคะ กิจกรรมไหว้พระตอนวันอะไรคะ
ตอนวันศุกร์
วันศุกร์เก่งมากค่ะ ตรงนี้หน้าอาคารอะไรคะ
อาคาร
ของเบบีอะ
ของ
อนุบาลอะไรเอ่ย
อนุบาลหนึ่ง
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ อนุบาลหนึ่งกับเตรียมอนุบาร
อนุบาล ครับอนุบาล 1/1
ของน้อง อันนี้คืออาคารของน้องเบบีใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้น้องเบบีน้องเบบีอะไร
โอ้เก่งจังเลย เดี๋ยวเราจะไปกันนี่
น้องเบ
อ่ะกอดอกชึบ
บี
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้เขียนคำศัพท์ ห้องน้ำห้องครัว ห้องอาหาร โรงเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะไปทุกห้องเลยดีไหมคะ ไปไหม
ไป
ไป ไปกอดอกชึบ แล้วดื้อได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วเราต้องเดินแบบไหนคะ
เดินแบบมือ
เดินเก็บอะไรลูก เดินเก็บมือแซะเพื่อนได้ไหม
เดี๋ยว ถ้าเดินให้แบบนี้ไม่ได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราเดินอย่างนี้ได้ไหมคะ อ๋อ
เต่าเดินเลย
อ่ะถ้าเกิดเราเดินอย่างนี้ล่ะคะ
เต่าเดินค่อยๆเลยอ่ะ
เราเดินอย่างนี้น่ารักไหมคะ
น่ารัก
โอ้เอากอดอกชึบ
เต่าเดิน
อ่ะเตรียมตัว
เต่า
ฟัง listen ฟัง เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลอนทัวร์กัน เดี๋ยวคุณมิ้นจะให้ ให้แบ่งกลุ่มดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวคุณมิ้นแบ่งกลุ่มนะคะ เด็กๆ เด็กๆมานั่งตามเก้าอี้ของตัวเองค่ะ
เลย
แต่ละกลุ่มจะมีหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไปนั่งที่ของตัวเองไอ้ยังไม่ต้องนั่งที่ค่ะ ยืนไว้ก่อนค่ะ ยืนหลังเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวคุณมิ้นจะแจกแผ่นภาพนะคะ
ไม่โอ้ยมีของไม่ได้
กลุ่มนี้ให้ใครถือ กลุ่มนี้ให้น้องเพนถือนะคะ กลุ่มนี้จะมีน้องคินกับน้องกราฟแล้วเพนนะคะ กลุ่มนี้ให้น้อง มิลินนะคะ ดูแลเพื่อนนะคะ ให้เด็กผู้หญิงดูแลน้องไทม์กับน้องพัตเตอร์ได้ไหมคะ แต่ละกลุ่มจะมีเด็กผู้หญิงนะคะ คอยกำกับดูแลเด็กผู้ชายนะคะ อันนี้น้องพิชชานะคะ เป็นหัวหน้าแก๊งนะลูกของโชอี้แล้วก็
แก๊ง
ชอนแล้วก็พีท กลุ่มเรา
แก๊ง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 
จะได้2อัน
แก๊ง หัวหน้าแก๊ง
เด็กคะทั้งหมดแถวต้อง เด็กๆดูหน้าเพื่อนของตัวเอง เราอยู่กับใครจำหน้าเพื่อนไว้นะคะ
ก็ขอดูหน่อยดีค่ะ
เด็กๆคะ
ขอดูหน่อย
เด็กลูก
ไม่ใช่
ยังฟังครูมิ้นอยู่ไหมเอ่ย
ฟัง
พร้อมที่จะสำรวจโรงเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ นั่งเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวครูมิ้นจะให้ปากกาเขียนตามรอยเส้นประค่ะ
แต่ว่าอะไรเนี่ยเอา
เขียนค่ะ
เอง
โชอี้นั่งที่ค่ะ แล้วไม่คุย
ไปชุดเดินได้ ไดโนเสาร์อยากเอาของเล่นมาเล่น ก็มันอยู่ข้างใต้
อ่ะ กอดอก ใครคุย จะไม่พาไป ให้นั่งรอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขียนคำศัพท์ก่อนนะคะก่อนไป เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโรงเรียนกันค่ะ